สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย อาการหนัก เข้า3 มือ หลุดมือว่านี่หลุดครับ หลุดด้วย เจ็บปวดรวดร้าวเนาะถ้าผู้ใด ก็ต้องขอโทษขออภัยครับขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับไม่มีอะไรจะพูดมากครับผมคือว่าเลขเราหลุด เราก็ต้องขอโทษด้วยครับผมไม่มีอะไรพูดมากนอกจากคำขอโทษครับ จีไปต่อหรือเพราะซ้ำนี่แต่เฮาจะเก็บสถิติไว้ครับ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บสถิติว่าเดือนนี้เขาเปลี่ยนแบบใหม่ที่บอกว่าให้รูดนะครับผม เปลี่ยนแบบใหม่ที่มีตัวรูด ตัวเดียวอะ ว่าเดือนหนึ่งเข้ากี่วันหลุดกี่วัน เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ก็3 มื้อเนาะหลุด3 มื้อแล้วก็หลุดมื้อนึงครับมื้อนี้มื้อวานนี่คือหลุดครับตัวหลุดเฮา สิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่แต่เฮากะ มาลงเป็นแนวทางคือเก่าครับ เป็นแนวทางเลือก ถ้ายังติดตามกะ ไปต่อเด้อครับผม ก็ต้องเชื่อมั่นเนาะว่า หลุดได้ก็เข้าได้เข้าได้ก็ต้องหลุดได้ เปอร์เซ็นต์มันมีความเสี่ยง การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ให้เข้าใจครับให้เปิดใจครับเปิดใจออกมาครับ เลขก็ต้องมีเขามีหลุดครับเฮาต้อง สู้ๆสู้ๆกันต่อไปครับผม มาเก็บสถิติกันไปครับ อ้าว เมิด อัน บักอันต้นชมพู่นะครับนั่งใต้ต้นชมพู่เกสรเขาหล่น นี่แหละครับมาเขามาโปรยให้แล้วมือนี้แหละเนาะ มองโลกในแง่ดีไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม มา มื้อวานนี้ครับ เอายี่กีครับ ยี่กีก็บ่สนับสนุนให้เล่นปานใดดอกยี่กีนี่มักจะเอาเงินเฮาคืนถ้าเฮาบ่ยอมหยุด นะครับผมถ้าเฮาบ่ยอมหยุดถ้าเขาแล้วถ้าเฮาบ่ยอมหยุดมันก็จะเอาเงินเฮาคืนไปเฮาต้องหยุดให้เป็นนะครับผม อย่าไปเล่นหลายครับพ่อใดแล้วหยุดพ่อนะครับผมเนาะแนวทางจากช่องเฮา ยี่กีกะถ้าบ่หยุดมันจะเอาเงินเฮาคืน ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าบ่เชื่อกันมายี่กีไปครับเบอร์ดีวันเสาร์ ที่9 5กับ7วิ่งลูดจัดไปครับผม เข้าแล้วก็หยุดพ่อครับ5กับ7วิ่งลูดจัดไปครับผมยี่กี วันเสาร์บ่มีหอยหุ่นเนาะ จัดไปครับมา หมู่ว่านดีครับผลฮานอยพิเศษ775 06หลุดตายครับยอมรับความเป็นจริงครับผม บอกฮานอยปกติออก726มีแต่ตัวเดิม ที่เราทำไม่ได้ครับมันออกตัวเดิมครับมัน ออกตัวเดิม26มา3มือแล้ว3มือแล้ว3มือติด ซึ่งก็หลุดไปหมดเลยถ้าออกตัวเดิมครับผมยอมรับ ตายครับ ล่างออก27กะบ่มาเนาะหลุดครับ VIP กะ420 4กะมาหน้าอีกตัวให้เฮาให้หลุด ตายครับ ล่างออก18 1กับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งกับบ่มาครับ เนี่ยตัวเจาะเฮาบ่มี18ครับหลุดครับ หลุดไป จีไปต่อหรือพ่อสำนี เฮาต้องสู้นะครับต้องสู้ อย่าไปยอมแพ้ ตัวเลขก็ต้องมีเขาไม่หลุดต้องเปิดใจนะครับผมเนาะ อันคิดประมาณนี้ครับถ้าเขาตลอดมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะอันเป็นการคำนวณครับ มาครับ ฮานอยมือนี้ครับ มือนี้วันเสาร์ครับบ่อยากว่าหลายยายห้างจัดไป วันเสาร์ฮานอยที่9มกราคม คำนวณได้8ครับมือนี้8ลูด วิ่งลูด บ่วิ่งหรอกลูดครับ ลูด8ฟัน8ลูด8ฟัน8มา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งให้เป็น2ให้เป็น2ครับ เด่น8กับ2ลูด8ครับจัดไปครับผม เมื่อวานนี้อาจจะเลือกตัวรูดผิดเนาะถ้าเลือกตัวรูดหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ มือนี้8มาตัวแดงครับตัวแดงตัวเน้นเรา82 85 8จับคู่มาก็จะมี80 84 86 87ฟันรูด8รูด8ครับ จะฟันท่าใดล่ะ ฟันธง8เด้อมือนี้เด้อ ขอให้มาเด้อครับผมเนาะ มันคำนวณได้8ครับ ไปครับไปต่อหรือพอสำนี้ไปต่อครับ2ครับ ต่อมาเป็น2ครับ2 2 0ครับ25ตกกันครับ57 44เมื่อวานนี่เลข4โตแล้วก็เอาตัวเด่นมานี่ ก็ อย่างที่มีคนคอมเมนต์ไว้ว่า จับ4โตเด่นมา ก็มาวินกับเขาครับเมื่อวานกับเขาเนาะ เขาก็บ่ได้จับ18ไว้ครับ เสียดายที่มีคนคอมเมนต์ไว้ครับผม จัดไปครับผมไปต่อหรือพอสำนี20 25 57 44 57กับ44คือตัวกัน จังใดกันรูด8ครับ เก็บสถิติ3หลุด1มา สายรูดก็คือรูดตัวเดียวครับตัวอื่นบ่ต้องสนใจครับผม ถ้าบ่รูดคือมี10ตัว ตัวเลขมี10ตัว ถ้าเอาแบบจอครับถ้ารูดคือตัวเดียวไปเลยครับ8บ่เข้าก็ตามครับ มาต่อกันเลยครับจับ3ตัวกัน3ตัว6 8 2 1 8 2 5 8 2 อีกตัวครับ485สาธุ เปิดดวงให้ลูกเลยเด้อครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่บ้าน ขอพรไปเบิดแล้วครับผมเป็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันนะเนาะเฮากะอะไรที่ว่าดีเฮากะ เอาทุกทางแล้วครับผม เพราะว่าเฮากะอยากให้ สมาชิกที่รับชมช่องเฮาถูกหวยนะครับเฮากะมีแต่ความหวังดีปรารถนาดีเนาะ การคำนวณ การวิเคราะห์ตัวเลขเกิดจากการคำนวณแล้วก็วิเคราะห์เนาะวิเคราะห์จากแนวทางทั้งช่องเฮา ไปต่อหรือพ่อสำนีกะเบิ่งกันเป็นแนวทางกันไปนะครับผม เบิ่งกันเป็นแนวทาง กะ ลงกะเป็นแนวทางนะครับเปิดใจนะครับเปิดใจตัวเลขก็ต้องมีเขาไม่หลุดไปต่อครับถ้าจัดไปครับหลุด8มือนี้ครับ8สำหรับมือนี้กะ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ